IDOL ENERGY ภารกิจ GenZa ท้าพลังบวก
โอ้ว้าว โอ้ว้าว
ลุงครับลุงครับมีปลาอะไรบ้างครับลุงเนี่ย
ปลาเนี่ยมีหลากหลายสายพันธุ์เลยล่ะ
มีปลากายไหมครับลุง
หืม ปลากายยังไม่ได้
แม่แต่นี้อร่อยจริงปลาเนี่ย
ไหนลองลองปลาซิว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 
ปลาซิวเป็นแบบ ประเทศปะ
อันนั้นปลาซิวเฮ้ยนี่ได้ป่ะ
เฮ้ยดีๆ แดงเหรอแกล้งมันทำหล่นลูก
โอ้ยทำหล่นเหรอครับ
โอ้ยหล่น
ชนะแล้วเนี่ย
เริ่มใหม่ดิเริ่มใหม่เร็วเริ่มใหม่เร็ว
เริ่มครับ
ทำท่าก่อนทำท่าก่อน
ท่าตามท่าตามท่าตาม
เออเอา เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวโดนแต่ตัวถอยก่อนถอยก่อนหยิบมาตั้ง
ก่อนหยิบมาตั้งก่อนหยิบมาตั้งก่อน
เขาอยู่สีแดงแล้ววิลเลียมเขาอยู่สีแดงแล้ว
ยังไงยังไง
ได้ฮะได้
IDOL ENERGY ภารกิจ GenZa ท้าพลังบวก